เครื่องเจียขนาดมินินะครับใช้ใบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้ว ไม่ต้องต่อสายไฟอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายครับเพียงแค่เสียบแบตเตอรี่เข้าไปครับเอาไปใช้งานสะดวกเลยใช้งานได้นะครับในงานที่แบบว่าไม่หนักมากเกินไป ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งเคยสั่งเข้ามาใช้งานนะครับ ผมเคยใช้งานมาแล้วครับสั่งมาใช้งานทุกวันนี้ใช้งานได้ดีอยู่ครับผม นี่ฮะ พกพาเข้าไร่เข้าสวนลงไร่ลงนาเอาไปเจียใบตัดยงตัดหญ้าโอ้สะดวกเลยครับเพราะว่าเขาเป็นเครื่องเจียที่สามารถจับถือแบบมือเดียวแบบนี้ได้สบายครับเจียใบตัดยงตัดหญ้าจี๊ดจืดจืดไปเลยครับผมเจ้าเครื่องนี้ครับคนแถวบ้านเห็นแล้วเขาสนใจอยากได้ก็เลยให้ผมสั่งมาให้ครับนี่ก็ถือขออนุญาตมารีวิวให้ดูด้วยเลยก็แล้วกันครับก็จะมีตัวเครื่องเจียนะครับใช้ใบขนาด 3 นิ้วมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับมีแบตเตอรี่มาให้ครับก็เลือกเอาได้นะครับว่าอยากจะได้แบตเตอรี่1ก้อนหรือ2ก้อนนะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นหกเหลี่ยมมาให้ครับสำหรับขันเปลี่ยนใบนั่นเอง ในส่วนของใบที่เขาแถมมานะก็จะเป็นใบตัดแบบบางนะครับเอาไว้ตัดท่อ PVC หรือตัดลงตัดเหล็กที่งานไม่หนักมากนะครับแต่ถ้าใครจะไปเน้นใช้เจียใบตัดยงตัดหญ้าเหมือนผมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้ใบตัดนี้ไปเจียนะครับใบตัดก็คือใบตัดนะครับอย่าไปเจียนะมันอันตรายนะแนะนำให้หาเป็นใบสำหรับเจียโดยตรงครับขนาด3นิ้วเช็คของปุ๊บ นี่ครับผม เห็นไหมขนาด เล็กมินิพกพาสะดวกเข้าในเข้าสวนครับลงไร่ลงนาไปเจียใบตัดยงตัดหญ้าครับผมนี่เวลาจะแบตเตอรี่ออกก็บีบตรงนี้ครับผม แล้วก็ดึงออกมาได้เลย